สวัสดีครับ วันนี้เราเจอกันอีกแล้วครับกับพ่อหนุ่มร่ำบึกคนนี้ฮะเป็นไง เฮ้ย ไม่ธรรมดานะครับ ตรงนี้เราก็เลเวลเท่าไหร่แล้วเนี่ยเลเวลสิบสองแล้วนะครับ แล้วต่อจาก อี พี ที่แล้วนะทุกคน อี พี ที่แล้วเนี่ยเราทำ tutorial ไปค่อนข้างเยอะนะครับ อี พี นี้นะครับ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนเนี่ยไปสร้างบ้านกันนะ แผนที่ที่จะสร้างเนี่ยนะครับ ก็จะมาสร้างที่ฮาบุนะครับ ไอ้เจ้าตรงนี้เนี่ยจะเป็น เขาเรียกว่าอะไรนะ เหมือนเป็นที่ที่เคยเล่นมาตั้งแต่ในเซิร์ฟนอกนะครับ พอมาเซิร์ฟนี้แล้วเมืองก็เปลี่ยนไปนะ พอเป็นเซิร์ฟไทยนะครับฮาบุเนี่ยเป็นเหมือนหมู่บ้านคนแคระมากกว่านะทุกคน อ่ะเดี๋ยวเราไปเล่นกันนะ มันจะมีที่ที่หนึ่งที่ค่อนข้าง ดีอ่ะ มันก็จะมีพวกแร่เหล็กแร่ทองแดงอะไรพวกเนี้ยให้ฟาร์มนะครับ จะติด ติดก็คือมันอาจจะอยู่ลำบากนิดนึง ในเซิร์ฟนอกอ่ะมันไม่ได้แบบ ยากไง มันจะเคลียร์แค่กอบกอบลินอะไรพวกนี้นะครับ แต่ว่าในเซิร์ฟเอเชียเนี่ยไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่า มันมีเสือดาวนะครับ ซึ่งมันเป็น เสือที่มันไม่ใช่เลเวลเราจะสู้ได้นะทุกคนอยู่นะครับทำให้เรา ตั้งลำบากนะ มาดูทีหนึ่งแล้วนะ อันนี้เป็นพวกอุปกรณ์ที่เราใส่ใช่ไหม ใส่หน่อยนะครับ จะได้ มีความถึกขึ้นนิดนึงนะครับ ก็เพิ่มเกราะเพิ่มเลือดเพิ่มความว่องไวอะไรเงี้ยนะ ก็จะเป็นพวกชุดหนัง อ่า ใน เซิร์ฟนี้นะครับ ตั้งใจว่าตัวอะไร อ๋อ อันนี้ตัวหมานั่นเอง สู้ได้นะหมาเนี่ยนะครับ เปี้ยงเข้าไปฮะ ตั้งใจว่าจะเล่นเป็นสายเวทเป็นหลักนะครับ แล้วก็เสริมด้วยธนูหรือว่าตีประชิดอะไรก็ว่าไปนะ การที่เราเลือกสายเล่นเนี่ยนะครับ มันจะส่งผลกับการอัพ status นั่นเองนะทุกคน อ่า นี่ฮะ ฮาบุเนี่ยเป็นที่ที่ดีนะครับสำหรับเริ่มต้นเนี่ยดีมากๆนะ อ่า เป็นไงนู่นเกาะลอยฟ้านะครับ ตรงนี้เนี่ยเป็นเหมืองที่น่าทำน่าอยู่มากพูดตรงๆ แต่ต้องดูก่อนนะครับว่า เฮ้ย ไม่นะ มีคนมาตั้งแล้วเหรอ เนี่ยเนี่ยเสือดาวตัวเนี้ยน่ากลัวมากนะครับ มันกัดตายเลยนะเลเวลสิบหกนะครับ เราสู้ไม่ได้ เดี๋ยวลองใช้ให้ดู อยากจับเหมือนกันนะ เดี๋ยวลองสู้ดูครับ แต่จริงๆมันจะเกิดมาเรื่อยๆนะ ตรงนี้อันตรายมากนะครับ ฟุ่มมันเดินหลบว่ะ เห็นปะนี่ขนาดโดน โดนเข้าไปมันยังไม่ระคายผิวเลย ใครไปสู้ได้ ไม่สู้แล้ว โอ้ย วิ่งก่อนนี่เอ๊ะรออะไร ใครจะไปสู้ไหว อาจจะต้องรอแบบมีสัตว์เลี้ยงหรือว่ามีคงมีของอะไรนิดนึงนะครับ เนี่ย ตรงนี้น่าตั้งมากนะครับ เพราะว่าพื้นที่โล่งนะฮะ แต่ทีนี้เราต้องวิ่งก่อน ประเด็นคือมีเสือดาวนะครับ แล้วก็จะมีกอบลินสองตัว สี่ตัว หกตัวดิ เออ หกตัวเลยนะ ถ้าเราอยู่ตรงนี้ได้เนี่ยจะดีมากไงพูดถึงกอบลินกอบลินก็มานะครับ อามกอบลินเนี่ย ฆ่าง่ายกว่าตัวเสือดาวนะ แล้วก็ใน อี พี ที่แล้วนะครับ เราติดค้างเรื่อง quest กัน tutorial กันไว้ tutorial หนึ่งใช่ไหมนั่นก็คือ tutorial ที่เขาให้ craft อ่าเขาเรียกอะไรนะ rune ไฟนะครับ แต่จริงๆเขาไม่ได้ craft rune ไฟนะ ตัวเกมอาจอาจจะอธิบายผิดไปนิดนึงนะครับเขาให้เราปรับแต่งอุปกรณ์นั่นเอง การปรับแต่งอุปกรณ์นะครับ ไม่ยากนะ ก็แค่กดเข้าไปที่ อ่ากระเป๋านะครับ แล้วก็ไปที่อุปกรณ์ของเรานะครับว่า อ่าเราใช้อะไรอยู่อะไรเงี้ยนะครับ มาดูแป๊บหนึ่ง กระทาเวทเราอยู่ไหนวะนี่ฮะนี่ฮะมันก็จะมีครับว่าปรับแต่งใหม่นะเขาก็จะบอกว่า เออเนี่ยมันจะได้อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มันจะต้องเรียนรู้มาก่อนนะอะไรเงี้ยต้องศึกษานะ เพื่อที่เราจะได้ปลดนะครับ อะไรประมาณนี้อ่ะอันนี้เรียนเข้าไปครับ อ่ะ จัดไปฮะนี่เรียนให้ดูเลยนะครับ ทีนี้ก็จะได้ skill ใหม่มาเวลาที่เราปลดล็อกต่างๆนั่นเองนะทุกคน เก็บของก่อนนะกอบลินเนี่ยให้พวกสมุดนะครับ ให้พวกสมุดให้พวกของอัปเกรดอะไรพวกนี้เนี่ยเก็บไว้ก็ดีมากนะครับ ใหม่ นี่ฮะมันติดตรงนี้แหละทุกคนมันจะแบบเจอกอบลินบ่อยๆ เห็นหลายคนเล่นไม่ไหวนะ Dark and Light <laughs> บอกเลยว่าอยากให้เล่นนะครับ สนุกดีมาเล่นด้วยกันเยอะๆนะมาเล่นกับพี่ก็ได้นะครับ อ่ะเรามาปรับแต่งกันให้ดูนะครับ กับที่เรา ค้างกันไว้นะ อันนี้ต้องซ่อมด้วยนะครับ อย่าลืมซ่อมแซมนะ โอ้อันนี้เราต้องการเศษกำมะถันนะทุกคน โอเค ปรับแต่งก่อนนะครับ ปรับแต่งเวลาที่เราปรับแต่งเนี่ย เราก็จะได้ skill ต่างๆมานั่นเองนะครับ เนี่ยแค่เราปรับแต่งพวกนี้นะครับ quest เราก็เสร็จแล้ว มาทีนี้เราก็ไปหากำมะถันกันก่อนนะครับ เพราะว่าคาถาเราจะพังแล้ว กำมะถันเนี่ยได้จากการขุดพวกนี้นะ เห็นไหม เราจะดูดก็ได้จะขุดก็ได้แล้วแต่เราจะเลือกนะครับ คิดว่าจะตั้งบ้านแถวๆนี้แหละนะ เพราะว่ามันใกล้ที่ฟาร์มดีนะครับ ซ่อมก่อนเผื่อบวกแล้วไม่มีเวลาซ่อมนะครับ จำแจมใช้สิบสี่อันเหรอ โอเคอีกนิดนึง ไม่โอ้โห ไม่เข้ามา เมื่อวานวัน <laughs> มีคนมาตั้งบ้านแถวนี้เต็มไปหมดเลยอะไรเนี่ยโอ้ให้ตาย แพ้ตัวนี้ก็ยังสู้ไม่ได้นะครับ แพ้โหดนะ แพ้เลือดเยอะนะครับ จริงๆจับมาเทมมาต้นเกมเนี่ยก็ทำให้เล่นได้ง่ายเหมือนกัน โอ้ให้ตาย เปิดแป๊บเดียวบ้านช่องเต็มไปหมดฮะ โอเค ซ่อมของก่อน ซ่อมแซมก่อนครับ พลุม ก็จะได้คาถาใหม่เอี่ยม อ่า มี skill แล้วด้วยนะ ติดแค่ว่าเกมนี้เนี่ยมันปรับปุ่มไม่ได้นะครับ ทำให้เราแบบกดของกดอะไรแบบกด skill กดอะไรลำบากอะไรเงี้ยนะ อันนี้เราเอาออกแล้วเราตั้งบ้านได้ไหมนี่ไม่มั่นใจนะครับ กลัวแค่เสือนะ เสือมันชอบโผล่ไปทุกที่นะครับ นั่นไงเสือ ไม่ได้นะครับ เผลอนี่คือตายเลยนะ ทำไปเล่นนะฮะ ตรงนี้ก็น่าอยู่ มีบ้านสี่หลังอยู่ตรงนี้เลย เราหยิบไปหน่อยไหม เสือดำเนี่ยอันตราย มีกี่ตัวท่านเอง <laughs> มีโทเทมดินแดนอื่นในพื้นที่ มีกับน้ำจิ้มแมวอะไรอะไม่มี โอเค ตรงนี้เราตั้งไม่ได้ฮะ ตั้งไม่ได้ก็ไม่ตั้งเดี๋ยวเราค่อยไปเดินมาฝั่งนี้หน่อยแล้วกันนะครับ ไม่เป็นไรพื้นที่ตรงนั้น เรายกให้เข้าไปแล้วกันนะ อ๋อ มันต้องเป็นสีเขียว ก็เหมือนมีพื้นที่มันใกล้อ่ะ ตรงนั้นตรงสามแยกอะนะ เขามายึดไปฮะ เสียดายมากเลย เพราะถ้ามันใกล้ที่ฟาร์มมันก็จะง่ายขึ้นนะครับ ยังไม่ตัดใจนะ ขออีกนิดนึงได้ไหม ขออีกนิดนึงได้ไหมครับ ดูดิว่ามีอาหารกินไหมฮะ กินเนื้อย่างสุกไปก่อน อืม อิ่มอร่อย รสชาติดีกอบบินกับเสือดาว วิ่งลองดู อ๋อ มันมีเสือดาวสองตัวนะตรงเนี้ย ชัดเจนเลยฮะ กลางอาณาเขตเรียบร้อย ทีนี้ก็มาลุ้นฮะว่าเราจะอยู่ได้ไหม ไม่ไงล่ะ double ลูกไฟ skill รุนแรงเหลือเกิน โอเค ตั้งมาตรงนี้แหละครับ บ้านเราอะโอเค ได้สมุดครับ โอเค quest เสร็จพอดีฮะ เราคุยนิดนึงครับ เดี๋ยวเราเรียนรู้นิดนึงนะครับ เพื่อที่จะ เขาเรียกว่าอะไรนะ เพื่อที่จะได้แบบไม่เสีย timing นะ โอเค อันนี้เรียนรู้อะไรฮะ เป็นหัวธนูเหรอ จัดไปครับ เรายังไม่มีสมุดนะ สมุดเนี่ยได้จากการล่ากอบลินนะฮะ โอเคเรียบร้อย โว้อันนี้เรายังไม่มีของวิจัยเลยนะ พวกนี้วิจัยได้นะครับ แต่เหมือนจะ ไม่ไม่ดีเท่าไหร่มั้งนะครับหกร้อยนะเราต้องใช้แต้มเท่าไหร่ วิจัยเนี่ยจะมีอัตราการลดการอะไรพวกนี้ด้วยนะ อันนี้เดี๋ยวค่อยไปวิจัยทีหลังนะ มาวิจัย อุปกรณ์การก่อสร้างกันก่อน รุ่มโอเค ได้วิจัยมาแล้ว อันนี้ก็จะเป็นการเสริมสร้าง เขตลิมิตดินแดนอะไรประมาณนี้ใช่ไหม ฟูบแร่สควอตเนี่ยเรายังทำไม่ได้นะครับ โอเคหรือ up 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 ให้หมดครับผจญภัยล่ะผจญภัยเราเรียนมาตันหรือยัง โอเค ตรงนี้เป็นเสื้อหนังนะครับ ใยขนสัตว์เราไม่มี โอเค เดี๋ยวเรา แช่ทิ้งไว้ประมาณนี้ แล้วก็ craft ไปนี่กันฮะ มาดูการ craft กัน craft พื้นบ้านกันก่อนนะ พื้นบ้านของเรายัง มีไหมเนี่ยฮะ อันนี้พื้นฐานหลังคานะครับ เพดานซักผ้า อันนี้เป็นพื้นที่เกษตร แต่อันนี้เป็นพื้นปะ ลองดูก่อนนะครับ อุ้ยไม่เล่นนานแล้วก็งง เย้ย อู้ตีโคตรแรง วิ่งมาไงก่อน ตัวตกใจ เออ อ่ะ อันนี้ก็มาอย่างนี้ อ๋อ วางได้ไหมอ่ะ วางไม่ได้ วางพื้นหลังคา ยังไม่ได้วางในประเด็นอันนี้ เปิดนะครับ จำเป็นจะต้องเอาเชื้อไฟใส่นะ ย้ายเข้าไปก่อนครับ ตกลง ถ้าไม่ย้ายเนี่ยมันจะ เขาเรียกว่าอะไรนะ มันจะใช้งานไม่ได้นะครับ เปิดใช้งาน โอเค เปิดใช้งานครับ นี่ก็จะเป็นอาณาเขตแบบนี้ อ่า แล้วก็จะวางได้ นี่ดีนะที่ยังจำได้ เป็นไงล่ะ เรียบร้อย <laughs> ง่ายดาย สบายใจฮะอย่างนี้ โอเค เก็บครับ เราก็ต้องทำเพิ่มป่ะ ถ้างั้น อันนี้อะไรฮะ พื้นฐานหลังคาฟาง เฮ้ย ยังมีพื้นอยู่ พื้นจากทูตอเรียลเขานั่นเอง เรียบร้อย ใส่พื้นไปเลยครับ ครับ มาบ้านเรา แล้วก็ <laughs> น่าจะต้องติดกำแพงด้วยนะ ไม่งั้นเสือกัดตายนะ บอกเลย โอเค เดี๋ยวผลิตเพิ่มเติมอีกนิดนึงฮะ ผลิตพื้นก่อน จัดไปเลยฮะ คิวนี้ โอเค ในช่วงที่เราผลิตเนี่ย เราจะจะต้องเตรียมพวก เขาเรียกว่าอะไรนะ เชื้อไฟไว้นะครับ ไม่งั้นในบ้านเราจะบึ้ม อันนี้ในเก็บก็พอนะครับ ไม่จำเป็นต้องขุดนะ ไม่รู้จะเอาเมล็ดมาทำอะไรฮะ ยังไม่ถึงเวลาที่จะใช้เมล็ดนะฮะ ดูดมันก่อน อืม ได้พวกน้ำ พวกน้ำพวกนี้เนี่ยใช้ในการทำพวกยาเทมสัตว์อะไรพวกนี้นะทุกคน ดูดครับดูด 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 ดูดเข้ามา จวบ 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 กลางอาณาเขตเป็นที่เรียบร้อย นี้หลังคาปิดนะ เอาพื้นมาใส่ก่อน ใส่พื้นก่อนดิเพื่อนค่อยใส่หลังคา ต้องใส่พื้นก่อนฮะ ตูม ตูม แล้วก็ตูม แป๊บเดียวฮะ คนในเซิร์ฟเนี่ยเยอะขึ้นมากเลย สร้างอีกนิดนึงฮะ มา อี พี นี้เราก็สร้างบ้านกันฉ่ำๆเลยแล้วกันนะ เป็นกำแพงใช่ไหม กำแพงนะครับ แล้วก็เป็นพื้นหลังคาครับผม ห้าไป จัดไปเลยฮะ มาไปฟาร์มรอ จริงๆตั้งของวางของได้นะครับ แต่เราอยากฟาร์มก่อนนะนะ เหมือนตัวจะไม่หนักมากเท่าไหร่นะครับ โอเค ดูกันเลยครับ นี่ไง ครอสมาแล้วนะครับ แต่คอร์สที่มันเป็นคอร์สผงเรายังไม่ได้ จูบ จูบ จูบฮะ เอาไว้เปิดในเขตบ้านนะ เอ๊ะมันพื้นที่ค่อนข้างใหญ่กว่า ตอนที่เล่นเซิร์ฟนู้นหรือเปล่าฮะ ไม่รู้ว่ามีใครได้ดูไหมตอนที่เล่นเซิร์ฟนู้นนะ ตอนนู้นเราก็เล่นไปไกลมากนะมีใบวงไวเวิร์นมีม้ามีนู่นมีนี่เต็มไปหมดนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราเช็คก่อนนะทุกคนอันนี้เขาให้เราทำอะไรฮะ อันนี้เหมือนจะ ให้เราทำอะไรสักอย่าง ตารางแกะสลัก อันนี้เป็น อันนี้เป็นเสื้อผ้าที่เราเรียนมา หน้าต่างมีหีบนะครับมีหีบ มี หอ อันนี้เป็นที่ตั้งเวลาที่เราจะวาร์ปเวลาที่เราตายอะไรเงี้ย โอเคเพิ่มการสร้างเข้าไปฮะ ขอดูนิดนึง สร้างศาลาฟื้นคืนโอเคเรากำลังสร้างรอนิดนึงนะ นี่ไงเวสศาลาฟื้นคืนกลับมาแล้ว ตรงนี้เราก็ วางพื้นก่อน พับ พับเข้าไปฮะ ตรงนี้เนี่ยเหมือนจะมีประเด็นนะพื้นไม่เสมอ พื้นไม่เสมอวางไม่ได้เหรอวางยากนะฮะ โอเค ก็วางได้แต่จะวางไม่ค่อยสวยอะไรอย่างงี้ นี่ฮะถ้าพื้นมันตรงล็อกมันก็จะแบบมีล็อกให้อะไรเงี้ย ประมาณนี้ พื้นมันยกสูงไปนิดนึง โอเคทีนี้เราก็ใส่กำแพงก่อนครับใส่กำแพงนะครับเพื่อป้องกันตัวเองนะเนี่ยพูดจากใจป้องกันตัวเองจากสัตว์แดงๆ นี่ใครที่กลางอาณาเขตแล้วไม่มาดูนะบอกเลยว่า เดี๋ยวมีพังนะครับ มีอาณาเขตพังแน่นอน เพราะว่ามันจะต้องใช้เชื้อไฟในการเปิด อ่าประมาณนี้ แล้วก็ ไหวชิวฮะ มาละ อันเนี้ยเอาไว้วับเอาไว้แบบตายเกิดอะไรเงี้ยนะครับคลุมเรียบร้อยครับกล่องเล็กจัดไปเลยครับสร้างบ้าน อี พี นี้ ครับก็ครับดิครับรออะไร มาช่วงนี้ไปตัดไม้เพิ่มเติมสักหน่อยแล้วกันนะ จะเจอกอบลินหรือว่าเจอเสือไล่ไหม เจอกอบลินไล่ไม่น่าห่วงนะทุกคนแต่ถ้าเจอเสือเนี่ยมีประเด็นนะเฮ้ยตัดเลยเออเชื่อ เออเชื่อเออชืบเข้าไปฮะ ดูดก่อน อืม ดูดเข้ามา สกัดก้อนหินนะโอ้นี่เสือดาว เสือดำ อันนี้ต้นโอ๊คครับตัดไปเลยครับ เราต้องการไม้ ปุ๊บ ตุบ ไอ้พวกต้นเนี้ย ต้นผลผลิตเล็กเนี่ยนะครับ เรา ได้เบอร์รี่เยอะนะ ถ้าเราเก็บนะครับ แต่นี้เราต้องการไม้แล้วก็ตัดไม้ไปฮะ เรายังไม่ได้อัพพวก status อะไรพวกนี้นะทุกคน นะครับเสร็จแล้ว ว่ามันกล่องเล็กจริง เฮ้ยทำไมมันเล็กจังเลยอะ เซิร์ฟนู้นมันไม่เล็กขนาดนี้นะ เอ๊ะเรามีโจทย์มา มันนี่ดิ ไอ้เจ้ากอบลิน ฉันน่ะ ต้องการฆ่าแกอยู่แล้วมานี่ มานี่ดิ มันนี่ดิเอ้ยวิ่งไปไหนล่ะ นี่ฮะ แต่ถ้าใช้พวกอาวุธประชิดอะมันจะไม่ค่อยเปลืองนะครับเปลืองเศษ ไอ้พวกเศษที่เราไปดูดมานะ โอเค คนเลยครับชาผลไม้ ถ้าไม่มีรั้วเนี่ย ยุ่งยากแน่นอนนะ โอเคกล่องเล็กเราเสร็จแล้ว
Right. We need more hemp to make equipment and,
เรียนการบดละเอียดก็เรียนแล้วครับบดและตัดครับผม
of course, air drying leaves is too time consuming and will make it hard for us to get what we need.
มาครับ พื้นเพิ่ม เติมนิดนึงนะ พื้นมัน ไม่เสร็จมันไม่สวยฮะ
We need a suitable device to speed up the process.
เรื่องพื้นไม้อะไรพวกนี้เนี่ยค่อยไปว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เราเอาพื้น อันนี้ก่อน พื้นกลางๆไปก่อนอ่ะอันนี้เขาให้เรา ทำเครื่องบดเหรอดูดิว่าเครื่องบดใช้อะไรทำ โอ้เครื่องบดมีอยู่นะครับใช้หินใช้ไม้ โอเค พวกชุดเกราะก็จำเป็นจะต้องผลิตจากพวกเครื่องอุปกรณ์อะไรพวกนี้นะ ปรับเข้าไปฮะ ใครบอกว่าเกมนี้อยู่คนเดียวแล้วบ้านหลังเล็กบ้านหลังไม่เล็กนะพูดเลย อยู่คนเดียวเนี่ยบ้านหลังเบ้อเร่อนะครับเกมนี้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าเดี๋ยวมันจะมีพวก กล่องสัตว์อะไรพวกนี้เนี่ยที่มันจะกล่องเบลเลอร์เลยนะ โอเค เอาเครื่องบดมาใส่จริงๆไม่ได้เป็นคนชอบ ล้อมรั้วนะมันรู้สึกอึดอัดนะฮะ โอเคเสร็จแล้วเครื่องบดของเรานะ เป็นการก่อสร้างบ้านที่รวดเร็ว
You can process all kinds of interesting things in a farm.
วาง เครื่องบดโอ้ยวางเครื่องบดไม่ยากหรอก กล่องเครื่องมือฮะ เอาไปวางไว้มุมหน่อยแล้วกัน พรึมเรียบร้อย หรือว่าเลเวล สิบ อ่าเรียบร้อยแล้วก็ได้หมดแหละนะ
Now we need a large number of tender leaves.
อันนี้เรียนการเก็บเกี่ยวเรียนรู้แล้วครับ
Good.
มา
High quality tool will save you both time and effort.
อ่าครับมีดตัดใบไม้ ใช่ไหมอันนี้เป็นมีดตัดใบไม้ อันไหนเอ่ยอันนี้เหรออ๋อเป็นเกลียว เกี่ยวหญ้านั่นเอง ให้ครับก็ครับครับแล้วครับมา โอเค quest ก็เสร็จ
Equip the scythe in the tool backpack so you can use it anytime.
อ่าใช้มีดตัดใบไม้ เบื้องต้น ให้เราใช้เหรอ อันนี้ไม่เก็บเกี่ยว ใช้มีดตัดใบไม้ยังไงอ่ะ ขอดู วิดีโอนิดนึงนะครับดูดีว่าให้ทำอะไร ให้ติดตั้ง ใช่ไหม อันนี้เป็นพื้นไม้เนี่ย อันนี้เป็นพื้นไม้นะเพื่อน โดนกอบลินตีแกคิดว่ามันตลกหรือไงฮึฮึฮึไฟจงลุก ชุรุมมาแล้วฮะเป็นกระบองติดไฟไม่ธรรมดานะเพื่อนกระบองเรามันร้อนมันแรงโอ้แล้วชุดหนังเรากันอะไรไม่ค่อยได้เลย อย่างบางนะ ฟาดแล้วไปฮะฟาดแล้วไปฮะ ย่าเรียบร้อย ศพแกไหน ไอ้เจ้ากอบลิน จิบเข้ามาฮะ ในสมุดโอเคอยู่ อ่าเหมือนจานแกจะให้เรา อ่ะติดตั้งอ่ะติดตั้งงี้ปะ โอเคอ๋อให้ติดตั้งจริงๆด้วย ก็ว่าอยู่
Now, harvest a few tender leaves.
ในคลิปมันมั่ว
No. Bring back a large number of leaves.
ใช้เก็บใบที่อ่อนกว่า อย่างนี้เหรอ เก็บเกี่ยวนี้ใช่ไหม โอ้ใช่เลยใบอ่อนอ๋อเรียบร้อย
Transfer the tender
Manufacturing methods should be mastered
นี่ เป็นไงเราเรียนรู้การผลงผลิตมาล่วงหน้าแล้วเพื่อนบอกเลย ชิวไหวชิว อันนี้ quest เสร็จครับ
Try to manufacture a simple armor table, which can be upgraded with your armor manufacturing.
เฮ้ย เดี๋ยว ดูดิโอ้มันเลเวลเท่าไหร่ เลเวลสิบหก เรายังไม่มีป้อมปืนนะทุกคน ถ้าเรามีป้อมปืนเนี่ยมันจะมาอีกรูปหนึ่งนะฮะ จะไม่โดนเสือไล่ขนาดนี้หรือว่าของเรามากพอแข็งแกร่งพอนะ กินก่อน อ๋อมีชาไหมจำได้ว่าเหมือนจะมีชาอยู่นะ ชาผลไม้นะฮะ ต้องกินชานิดนึง โอเค เรียบร้อย อิ่ม ติดตั้งตารางเกาะ อ๋ออันนี้เหมือนจะเป็นการคราฟขึ้นมาใช่ไหม นี่เลย อ๋อ เราก็จะได้ชุดเกราะที่ดีขึ้น อ่ะ ตรงนี้เราต้องการหนังนะครับ หนังเราไม่พอ อ่า เอาของเก็บครับ แล้วก็ ไปล่าสัตว์กัน มา ไปล่าสัตว์กันอีกทีนึง ทีนี้ก็เก็บของไปนะทุกคน อะไรที่ไม่ได้ใช้ก็เก็บเก็บไปนะ เพื่อที่จะได้ลดในส่วนของปริมาณน้ำหนักนะ และ อี พี ต่อไปเนี่ยเราก็ จะไปล่ากัน อ่า พวกนี้เก็บไปครับ ไม่ค่อยได้ใช้หรอก หนักอย่างเดียว เศษเกาะ เศษกระดูกอะไรก็ว่าไป ลูกธนูเจ็ดสิบลูก โอ้ มาไงก่อน ค่ากอบลินเยอะใช่ไหมเนี่ย เศษหนังนะครับ เศษผ้าหนังแข็งอะไรพวกเนี้ย เก็บไป ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ อี พี นี้นะ อี พี ต่อไปเนี่ยจะเป็นการเริ่มออกล่ากันแล้วนะทุกคน ก็หวังว่าทุกคนจะตามกันมานะครับ อี พี นี้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dark and Light Mobile นะครับ ก็หวังว่าจะชอบกัน โอเคนะ แล้วเจอกันฮะ